โตโยต้า อัลติสไมล์แท้ 180,000 กิโลเมตร รถจดปี 2013 รุ่น 1.6G รุ่นท็อป เครื่อง 1,600 ซีซี เลขไมล์วิ่ง 180,000 กิโลเมตรแท้ เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์เบนซินไม่ติดแก๊ส เครื่องยนต์ Dual VVTi เครื่องเสียงเดิมโรงงาน กุญแจรีโมท 1 ดอก ล้อแม็กขอบ 15 ยางปีเก่าดอกแน่น เบาะหนังแท้ภายในสวย กระจกไฟฟ้ากระจกมองหลังปรับไฟฟ้า เล่มทะเบียน พร้อมเอกสารครบ รถบอดี้เดิมเครื่องเดิม ไม่มีการปรับแต่งใดๆ ไมล์แท้รถสวยมาก มีริ้วรอยตามการใช้งาน รับประกันบอดี้สวย ไม่ชนไม่น้ำท่วมเครื่องดีช่วงล่างดีภายในสวยสีอาจมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยตามการใช้งาน รับประกันการโอน เลขเครื่องเลขตัวถังตรง เล่มสวย ราคา 175,000 บาท ฟรีจัดฟรีโอน ค่างวดเริ่มต้น 4,000 บาท ผ่อนได้สูงสุด 6 ปี เครดิตดีฟรีดาวน์ ซื้อเงินสดต่อรองได้ ไม่บวกแวต 7%สนใจติดต่อ 0864234699 รถบ้านบางเขน